สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนทั่วประเทศไทยนะครับนะฮะเมื่อคืนผมก็มีการไลฟ์สดนะครับที่ช่อง YouTube เนี่ยแหละนะฮะก็มีคุณกุ้งนะครับแล้วก็คุณณชนันท์นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับนะ คุณกุ้งที่อยู่ปาจีนนะครับก็หวังว่า คุณกุ้งนะครับจะเอาแนวคิดข้อคิดดีๆแล้วก็กำลังใจจากเพื่อนๆนะครับในการไลฟ์สดเมื่อคืนนะครับนะฮะเพราะว่ายอดของคุณกุ้งนะครับก็อยู่ในหลักหมื่นนะครับประมาณ สามหมื่นสี่พัน นะครับแล้วก็ครบกำหนดที่จะจ่ายเนี่ยวันนี้นะครับแล้วก็อาจจะมีอีกหลายตัวด้วยซ้ำนะครับไม่ว่าคุณจะจ่ายไปแล้วเนี่ยนะครับในยอดเก่าๆนะครับพร้อมดอกอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วมีการโอนคืนเข้ามาให้คุณอีก เพื่อที่ว่าคุณจะเป็นหนี้โดยอัตโนมัตินะครับนะในแชทเพจนะครับแอปเงินกู้เถื่อนเตือนภัยมิจฉาชีพเนี่ยผมเจออีกหลายคนนะครับวันนี้นะฮะผมเข้าไปดูมานะครับเจออีกหลายคนเลยนะครับที่บอกว่า เฮ้ยไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวก็ต้องหยุดสิครับนะฮะ บิดไปเลยครับนะฮะ ทุกๆคนน่ะเจอแบบนี้เลยนะครับบางคนก็พร้อมที่จะไปแจ้งความนะครับลงบันทึกประจำวันไว้ก็ได้ครับ ขอให้ทำทุกวิถีทางนะครับนะฮะอย่าอยู่กับที่นะครับแล้วก็ท้อแล้วมาจิตตกแล้วมาเครียดแล้วก็ทำงานทำการกันไม่ได้นะครับผมไม่อยากให้คนไทยทุกคนเป็นแบบนี้นะครับ ทุกๆอย่างนะครับคุณสามารถแก้ไขปัญหาได้ด้วยตัวเองนะครับ ในเมื่อคุณน่ะมาเจอคลิปผมแล้วเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube หรือช่องเพจต่างๆนะครับที่ผมทำลงในการเตือนภัยแล้วก็การแก้ไขปัญหานะ ทั้งเพื่อนๆอีกอ่ะเห็นไหมการคอมเมนต์ทุกๆอย่างของเพื่อนๆนะครับเป็นการแชร์ประสบการณ์ที่ดีนะครับ คุณเห็นคอมเมนต์น่ะนะครับเป็นร้อยๆคอมเมนต์น่ะในคลิปแต่ละคลิปของผมนะครับคุณเอาไปปรับใช้เลยนะครับนะฮะสำหรับท่านใหม่ๆนะครับที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะครับนะก็ขอให้ทุกท่านนะครับอย่าเพิ่งเครียดอย่าเพิ่งกังวลนะครับ แล้วเรื่องการหาเงินนะครับ ไปให้พวกมันเนี่ยนะครับขอให้หยุดแค่นี้เลยนะครับนะฮะไม่ว่าคุณจะเอ่อจะยอดหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านนะครับมันมีค่าทั้งนั้นนะสำหรับพวกเรานะครับนะมันสำคัญนะครับเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยแล้วเราต้องเสียเปล่าเนี่ยไปให้พวกมิจฉาชีพแบบนี้เหรอ คุณยังไม่เคยเห็นหน้ามันด้วยซ้ำ มีแต่เสียงมีแต่ข้อความ ทุกๆอย่างในการข่มขู่คุณนะครับ ไม่มีหรอกฮะ มิจฉาชีพที่ไหนจะไปฟ้องร้องดำเนินคดีกับคุณนะครับคือมันเป็นโจรน่ะ มันไม่ยุ่งกับทางกฎหมายหรือตำรวจอยู่แล้วนะครับ คุณข่มขู่มันกลับบ้างดิ นะครับมาเจอกันที่ศาล มาเจอกันที่สภ.สถานีตำรวจใกล้บ้าน ไม่มีมาหรอกครับ นะไม่มีแน่นอนนะครับมันชอบบอกว่าอ้าวคุณยืมเนี่ยในแอปอ่ะทำไมไม่ใช้ทางแอปอ่ะแล้วทำไมต้องไปให้ที่นู่นที่นี่ที่นั่นอ้าวถ้าคุณคิดว่ามันถูกกฎหมายคุณคิดว่าคุณเป็นสินเชื่อถูกกฎหมายคุณต้องมีบริษัทมีที่อยู่จริง แต่นี่มันไม่มีนะครับแล้วคุณก็ไปกลัวกันเองอ่ะนะครับมันอยู่ต่างประเทศมันอยู่แถบตะเข็บชายแดนนะครับ คุณอย่าเพิ่งกระวนกระวายใจไปนะครับ สิ่งแรกเลยคุณตั้งสติให้ได้ คุณหยุดจ่ายก่อนเอาแค่นี้ก่อนพอนะครับอย่าคิดที่จะไปโอ้โหหาเงินมาขยายขยายเวลาขยายขยายเพื่ออะไรอะนะครับโดนอยู่ดี ต้นเท่าเดิมดอกเพิ่มขึ้น เงินหมดไป ไปวันๆไปวันๆน่ะแล้วทำงานเพื่ออะไรอ่ะ ทำงานไปก็สูญเปล่า เงินเดือนออกมาก็หายหมด แทนที่จะมาใช้จ่ายค่าบ้านค่ารถค่าลูกค่าเทอมนู่นนี่นั่นค่ากินค่าเป็นอยู่ในชีวิตในครอบครัว คุณกลับต้องมาให้พวกมันเนี่ยนะ ไอ้พวกที่ไม่มีค่าอะไรเนี่ยในสังคมเนี่ย นะครับเราเปลี่ยนแนวคิดใหม่นะครับใครที่มาเจอคลิปผมนะ นะครับหยุดจ่ายทุกคนผมบอกไว้เลยนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรครับ นะถ้าคุณยังจ่ายอยู่นั่นแหละคุณมีปัญหาของชีวิตแล้ว คุณมีปัญหาไม่จบไม่สิ้นคุณจะอยู่ในวังวนแบบนี้ทั้งปีทั้งชาติ คุณหาเงินเก่งแค่ไหนอ่ะ ก็จบครับ ชีวิตคุณจบอยู่ดี ก็ให้แต่พวกมันให้แต่พวกมัน ทำไมอ่ะมันก็ยิ้มดิครับ นะ ต่อไปนี้นะครับนะ ช่วยๆกันหน่อยนะครับทุกๆคนใครที่ผ่านมาได้แล้วเนี่ย พยายามคอมเมนต์ช่วยกันหน่อยพยายามแชร์คลิปออกไปหน่อยนะครับ ให้ลูกๆหลานๆเราได้เห็น ว่าสิ่งเนี้ยที่เจอกันอยู่ในประเทศไทยเนี่ยมันยังแก้กันไม่ตกเลย ยิ่งจับยิ่งเพิ่ม นะครับ ยิ่งช่วยกันแก้ปัญหาในเรื่องพวกนี้ ยิ่งเจอคนใหม่ๆเข้ามานะครับ เต็มอะครับเต็มเพจ เต็มทั้ง YouTube นะครับ ผู้ติดตามนี่จะเป็นแสนคนอยู่แล้วอะก็แสดงว่ายังมีอีกหลายแสนที่ยังเจออยู่และยังไม่ได้มาติดตามและยิ่งคนใหม่ๆด้วยครับนะผมขอร้องนะฮะ ถ้าเจอคลิปผมแล้วนะไม่ต้องคิดเยอะครับ นะไม่ต้องคิดเยอะเลยหยุดจ่ายสถานเดียวนะครับมีอะไรก็เข้ามาดูในคลิปย้อนหลังก็มีเยอะแยะนะครับเข้ามาพูดคุยปรึกษานะครับในกลุ่มเพื่อนๆนะครับกลุ่มไหนเพจไหนที่มีการเตือนภัยแบบนี้นะครับ แต่บอกไว้ก่อนนะครับกลุ่มเพจต่างๆนะครับถ้ามีการเรียกเก็บเงินค่าปรึกษาอะไรออกมาครับคุณไม่ต้องสนใจครับนะไม่ต้องสนใจเลยนะครับก็มาดูคลิปแบบนี้กันแล้วกันนะครับไม่ต้องเสียเงินเสียทองนะครับ ก็ค่อยๆคิดนะครับทุกๆคนนะค่อยๆวิเคราะห์ใครที่เจอแบบว่าสินเชื่อต้องให้โอนเงินก่อนนะครับแล้วยังกลัวว่าจะโดนแบบดำเนินคดีอ่ะคุณไม่ต้องกลัวคุณบล็อกไลน์คุณจบเลยผมยังเจออยู่นะครับยังเจออยู่เรื่อยๆเลยทุกวันเจอทุกวันในแชทเพจผมเนี่ยนะก็ขอร้องหน่อยแล้วกันนะครับก็ช่วยๆกันทั่วประเทศนะครับนะไม่อยากให้คนไทยต้องเจอแบบนี้อีกครับโอเคครับขอบคุณครับ